สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีน สุดยอดยีน ตอนที่ 2498 การใช้เรื่องราวของยีน หานเซินยื่นมือออกไปสัมผัสกับหน้าผากของมนตรา หลังจากนั้นเขาก็เริ่มหมุนฟันเฟืองของเรื่องราวของยีน ฟันเฟืองที่เหมือนกันของพวกเขาทั้งคู่สามารถเชื่อมต่อกันได้ พวกมันประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่ฟันเฟืองของหานเซินเริ่มหมุน ฟันเฟืองของมนตราก็หมุนตาม ฟันเฟืองทั้งสองเร่งความเร็วขึ้นพร้อมกัน และสัญลักษณ์มนตรา บนฟันเฟืองก็สว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ แต่เนื่องจากฟันเฟืองประสานกัน ฟันเฟืองทั้งสองจึงหมุนไปในทิศทางตรงข้ามกัน หนึ่งในพวกมันหมุนตามเข็มนาฬิกา และอีกอันก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา พวกเขาทั้งคู่มีพลังเรื่องราวของยีน แต่หานเซินตรวจพบว่าพลังของตัวเขาเองนั้นแตกต่างไปจากมนตรา แต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรกันที่ทำให้พลังพวกนั้นแตกต่างกัน หานเซินคาดเดาได้ว่าความแตกต่างของพลังนั้นมาจากฟันเฟือง ของพวกเขาที่หมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม ขณะที่หานเซินพยายามหาว่าการเชื่อมต่อระหว่างฟันเฟืองมีประโยชน์อะไร ทันใดนั้นร่างกายของมนตราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงภายใต้มือของเขา ความเปลี่ยนแปลงนี้ต่างไปจากตอนที่เธอกลายเป็นชุดเกราะปืนพกหรือไรเฟิลหรือปืน RPG มนตราก้าวเข้ามาหาหานเซินและเชื่อมต่อร่างกายกับเขา นี่มันหานเซินตกใจ นี่เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคย มันเป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่เขารวมร่างกับนางฟ้า แน่นอนว่าในตอนที่มนตราเข้าร่วมร่างกายกับหานเซินร่างกายของเขาก็เกิดความเปลี่ยนแปลง ผมและดวงตาของเขาเปลี่ยนไปสะท้อนสีของมนตรา และสัญลักษณ์ประหลาดของมนตราก็ปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขา การรวมร่างนี้แตกต่างไปจากตอนที่มนตรากลายเป็นชุดเกราะให้กับหานเซินแต่เหมือนกับหานเซินรวมร่างกับนางฟ้า เพราะร่างกายของหานเซินไม่ได้ห่อหุ้มไปด้วยชุดเกราะ หลังจากที่รวมร่างกับมนตรา หานเซินก็สังเกตเห็นว่า ตอนนี้เขามีฟันเฟืองของเรื่องราวของยีนอยู่2อัน เขาแทบจะไม่อยากเชื่อ พวกมันยังคงทำงานและหมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม แต่เนื่องจากการส่งผลกระทบต่อกันแล้ว พวกมันก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับฟันเฟืองจักรวาลอื่น พวกมันไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากตอนที่พวกมันแยกจากกัน พวกมันไม่ได้ปลดปล่อยพลังอาณาเขตอะไรออกมา แต่หลังจากที่พวกมันรวมตัวกัน ความแข็งแกร่งของหานเซินก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นจู่ๆหานเซินก็รู้สึกได้ถึงพลังลึกลับจากภายในจิตใจของเขา เขาเคยรู้สึกถึงพลังนี้มาก่อน และตอนนี้มันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง หานเซินรีบมองไปที่ชุดเกราะคริสตัลสีดำที่อยู่ในจิตใจ สัญลักษณ์หนึ่งปรากฏขึ้นบนหมวกของชุดเกราะคริสตัลสีดำ ซึ่งมันดูเหมือนกับสัญลักษณ์บนหน้าผากของหานเซิน มันเรืองแสงอ่อนๆ หานเซินรู้สึกว่าการเชื่อมต่อระหว่างเขากับชุดเกราะคริสตัลสีดำไม่เคยใกล้ชิดถึงขนาดนี้มาก่อน มันเหมือนกับว่าเขาสามารถควบคุมมันได้ด้วยจิตใจของเขา แต่หานเซินรู้สึกตัวอย่างรวดเร็วว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพมายาซะมากกว่า เขาถึงเห็นการเชื่อมต่อระหว่างตัวเองกับชุดเกราะคริสตัลสีดำแต่เขายังไม่สามารถควบคุมมันได้แต่ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้หานเซินรู้สึกดีใจนี่พลังของเรื่องราวของยีนมีไว้เพื่อควบคุมชุดเกราะคริสตัลสีดำอย่างนั้นหรือการเชื่อมต่อระหว่างเราและชุดเกราะคริสตัลสีดำนี้แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมถ้าเรื่องราวของยีนเพิ่มระดับถึงจุดจุดหนึ่งบางทีเราอาจจะควบคุมชุดเกราะคริสตัลสีดำได้จริงๆหานเซินนึกย้อนไปถึงตอนที่ชุดเกราะคริสตัลสีดำทำลายล้างรูปปั้นของสิ่งมีชีวิตที่อ้างตัวว่าเป็นพระเจ้าได้ เขารู้สึกอยากจะพัฒนาเรื่องราวของยีนไปจนถึงขั้นสูงสุดเพื่อที่เขาจะได้สวมชุดใส่ชุดเกราะคริสตัลอย่างทรงพลังนั้นแต่นั่นทำให้หานเซินกังวลขึ้นมาเล็กน้อย เรื่องราวของยีนถูกคิดค้นโดยผู้นำซีเคร็ตและผู้หญิงประหลาดคนนั้นจุดประสงค์ของมันก็คือการฆ่าพระเจ้าทำไมเรื่องราวของยีนถึงได้มีความเกี่ยวข้องกับชุดเกราะคริสตัลสีดำนี่ชุดเกราะคริสตัลสีดำเป็นของผู้นำซีเคร็ตอย่างนั้นหรือชุดเกราะคริสตัลสีดำมีต้นกำเนิดมาจาก God Sanctuary ถ้ามันมีความหมายเกี่ยวกับผู้นำซีเคร็ตอย่างนั้นทำไมผู้นำซีเคร็ตถึงได้ทิ้งมันเอาไว้ใน God Sanctuary ถ้าชุดเกราะคริสตัลสีดำคือสิ่งที่ผู้นำซีเคร็ตสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าพระเจ้ามันล้มเหลวอย่างนั้นหรือนี่ใช่เหตุผลที่เขาเอามันไปทิ้งไว้ใน God Sanctuary อย่างนั้นใช่ไหม หานเซินรู้ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ผู้นำซีเคร็ตจะทิ้งชุดเกราะไปแบบนั้นทุกอย่างเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นเขายังไม่รู้ความจริงในเรื่องนั้นหลังจากที่ได้รู้ว่ามนตราสามารถทำอะไรได้หานเซินก็เริ่มรู้สึกหดหู่การหมุนฟันเฟืองของเรื่องราวของยีนไม่ได้ช่วยอะไรเขามากนักการรวมร่างกับมนตราแค่ทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรอื่นอีกไม่มีทางเรื่องราวของยีนควรจะเป็นเอกเทศผู้หญิงคนนั้นไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของยีนจำเป็นต้องพึ่งชุดเกราะนี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่ชุดเกราะคริสตัลสีดำถูกสร้างขึ้นมาเพราะมันเป็นหนทางเดียวที่ผู้นำซีเคร็ตจะฝึกเรื่องราวของยีนได้อย่างนั้นหรือนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกมันเชื่อมต่อกันได้ใช่หรือไม่หานเซินคิดในตอนแรกที่หานเซินพยายามจะฝึกเรื่องราวของยีนเขาทำไม่สำเร็จมันเป็นเพราะความช่วยเหลือของชุดเกราะคริสตัลสีดำทำให้เขาสามารถฝึกเรื่องราวของยีนได้ถ้าผู้นำซีเคร็ตและผู้หญิงคนนั้นคิดค้นเรื่องราวของยีนขึ้นมาและสังเกตได้ว่าไม่สามารถฝึกมันได้ผู้นำซีเคร็ตก็อาจจะพบหนทางที่จะฝึกมันได้ด้วยการใช้ชุดเกราะคริสตัลสีดำนี้ถ้าเป็นแบบนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหานเซินในตอนที่เขาฝึกเรื่องราวของยีนก็อาจจะเป็นอะไรที่สมเหตุสมผล แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่ไม่สมเหตุสมผล ถ้าชุดเกราะคริสตัลสีดำเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยฝึกเรื่องราวของยีนจริง ผู้นำซีเคร็ตก็ต้องทนุถนอมมันราวกับสมบัติล้ำค่า มันจะไม่มีเหตุผลที่เขาจะเอามันไปทิ้งไว้ใน God Sanctuary นอกจากนั้นทำไมเขาถึงได้ทิ้งมันเอาไว้ใน God Sanctuary เขตที่หนึ่งไม่ว่าจะคิดมากแค่ไหนหานเซินก็ยังไม่เข้าใจ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงหยุดคิดและคลายการเชื่อมต่อกับมนตรา แปลกจริงๆ ในตอนที่เราร่วมร่างกับมนตราทำไมกระบวนการของมันถึงได้คล้ายคลึงกับตอนที่เรารวมร่างกับนางฟ้า ฮันเซนอยากจะตามนางฟ้ามาเพื่อลองรวมร่างกัน แต่เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ ดังนั้นเขาจึงรอต่อไปก่อน ในตอนที่ฮันเซนกลับมาที่ห้องควบคุม โจรสลัดยืนเรียงแถวอยู่ตรงหน้าเป่าเอ๋อ พวกเขาต่างหดหู่ พวกเขาต่างก็เป็นระดับดยุคและระดับราชัน แต่ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยสติกเกอร์ พวกเขาดูน่าหัวเราะ ดวงตาของเหล่าโจรสลัดดูเหมือนกับกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ดังนั้นหานเซินจึงอุ้มเป่าเอ๋อขึ้นมาบนไหล่และพูด ตอนนี้พวกเจ้ากลับไปทำงานได้แล้ว หลังจากนั้นหานเซินก็เริ่มออกเดินออกไป แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงโจรสลัดคนหนึ่งตะโกนขึ้นมา กัปตัน ดูนั่น มีบางสิ่งกำลังตรงมาหาพวกเรา หานเซินหันไปมองตามชายคนนั้นบอก และเห็นยานรบขนาดใหญ่ลำหนึ่งท่ามกลางหมู่เมฆ ยานรบนั้นเกือบจะใหญ่โตเท่ากับดวงดาวทั้งดวง ยานรบที่ใหญ่โตนั้นไม่ได้หายากอะไร แต่ที่นี่คือระบบเทียนเซียน เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ไม่สามารถทำงานได้ในที่แห่งนี้ ด้วยเหตุนั้นมันจึงน่าแปลกที่ได้เห็นว่ายานใหญ่โตขนาดนี้ทำงานได้อย่างไร ขณะที่หานเซินกำลังคำนึงถึงความแปลกประหลาดนี้ ยานรบก็เคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับวาฬขาว วาฬขาวที่ดูใหญ่โตนั้นเหมือนกับปลาที่เล็กกระจิตริดเมื่ออยู่ต่อหน้ายานรบขนาดมหึมานี้ ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ